ปีใหม่มาก็มาเจอกันใน Farlight แปดสี่ นะครับ ปีนี้ก็ หกหก ยังไม่ได้ลงคลิป Farlight แปดสี่ กันเลยครับ สายฟรีก็มาเกมแรกครับของปี ก็อวยพรให้สุขสมหวังกันทุกคนนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนากันทุกคนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ วันนี้ก็มากับ วอสแมน ครับ ฮีโร่ครับตัวละครใหม่ skill ของเขาก็คือ นี่นะครับ ป้อมปืนโล่กำบังแล้วก็กระสุนไม่จำกัด แต่ก่อน skill มันก็จะมีอยู่ในอาวุธนะครับผมอาวุธ skill ปืนต่างๆนี่ไม่มีแล้ว เปลี่ยนมาเป็น skill ตัวละครแทนครับ ตัวละครต่างๆก็จะมี skill ไม่เหมือนกัน วันนี้เราก็จะไปซิมสุ่มไม่ใช่ซิมนะครับสุ่มทีมลง rank กันเหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้จะเจอประเทศไหนครับ ลงสีครับก็จะมาในโหมดโหมดโหมดแมตช์นี้นะครับ ไม่ใช่โหมด แมตช์เมืองซันเซ็ตนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันครับว่า skill สามอย่างนี้จะโอเคหรือเปล่ากับสนามรบจริง ใช้งานกันดีหรือเปล่า ก็ไปชมกันเลยครับ ถ้าไม่ตายก่อนนะครับผม สุ่มติดคนไทยมาทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีต่างชาติ เกมนี้ก็มาหกสิบคนเต็มๆแมตช์เลยนะครับผมเอาพาโดดซะงั้นลงไหนเพื่อน ลงเมืองนี้เนาะ เมืองใกล้ๆแล้วเอาไม่มีใครโดดตามเลย ไม่สามารถเปิดไมค์ได้ยินกันทั่วแมตช์ก็ได้ครับ มีไมค์มีลำโพงสองอันมีไมค์กับ มีลำโพงลงนี่แล้วกัน สนามจริงครับตายจริง จะได้รีวิวหรือเปล่าถ้าไม่ตายนะครับ ถ้าไม่ตายก่อนคงจะได้ดูนะครับ วันนี้สายฟรีมารีวิว skill ตัวละครนะครับ skill ตัวละครวอสแมน เพื่อนลงไปทางโน้นกันหมด กด jetpack พุ่งไปโน่นเนี่ยตัวนึง ล่วงไปหนึ่งตัว ป้อมปืน ป้อมปืนทำไมไม่ตั้งล่ะป้อมปืน อ้าวกดไม่ได้ กดป้อมปืนไม่ได้ ป้อมปืนไม่เดินทาง ป้อมปืนไม่ทำงาน ป้อมปืนไม่ทำงานครับ อัพ skill เสร็จแล้วเนี่ย ยิงมันก่อนแล้วกัน ตั้งป้อมปืนไม่ได้ครับ ตั้งป้อมปืนเมื่อไหร่ ตรงโน้นมีรถมอเตอร์ไซค์ โยนป้อมปืนไหมครับ จะยิงช่วยยิงไหม ยิงเหมือนเป็นตัวแช่น้ำแข็งนะครับผม ให้เลือดแข็งนะร่วงมาแล้ว ยิงมันเพื่อน ยิงมันลูกพ่อไม่ใช่เพื่อน ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีๆ ไม่ชอบโดดลงรถ อ้าวได้อินเวสเตอร์แล้วครับ นะป้อมปืนก็จะมีเหมือนไฟช็อตน้ำแสงไฟวับๆแวบๆแล้วมีอะไรกระเด็นออกมาเนี่ย เหมือนไฟมันชงมันช็อตแล้วพวกเหล็กพวกอะไรกระเด็นกระดอนออกมานะครับผม แล้วเบอร์สี่เบอร์สองเบอร์สามอยู่โน่น แถวนี้คนหมดยังแถวนี้ ไปดูเมืองโน้นขี่มอเตอร์ไซค์มันไปดีกว่า <laughs> นี่ก็เป็นปืนกลรัวครับมอเตอร์ไซค์ สีเขียวซิ่งซิ่งยิง ยิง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 แล้วก็ใส่แม็กใหม่ มีรถพ่นไฟทางนี้ด้วย แต่ป้อมปืนมาแล้วโล่กำบังยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลงก่อนเฮ้ยมีรถมา ขึ้นขึ้นขึ้นไหนโน่น มีสี่ขา สี่ขา ยิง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  กดโล่กำบังครับโล่กำบัง โล่กำบัง ตายข้างรถ <laughs> พ่อช่วยยิง ตั้งป้อมปืน สวยตูดมันหันไปทางนี้หันข้างหลังนะสวย ยิงเหมือนแช่แข็งเลือดแข็งตายครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบตกตาย กระโดดดึงดึง สี่ขาจะระเบิดใส่ไหมเนี่ย ยิงให้พังดูดิ โอ้ยเปลืองกระสุน ป้อมปืนก็หายไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์แว้นต่อ วงอยู่ในนี้รถพ่นไฟ นี่ก็จะเป็นรถพ่นไฟนะครับ แต่ skill มันก็แรงครับรถพ่นไฟ พ่นไฟออกซ้ายขวาได้ หมุนรอบตัวไม่ได้สุดแค่นี้ เอามีคนมา โล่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 ป้องกัน ยืนยิงนิ่งๆล่วงมาเลยครับ ป้อมปืนยังไม่ทำงาน ป้อมปืนยังไม่ reload ไม่เสร็จแล้วเนี่ย โอเค เอ เค หรืออะไรเนี่ย ป้อมปืนยังไม่ทำงาน ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับถ้าใช้ skill ใด skill หนึ่งก็ เลือกเอานะครับตามสถานการณ์ถ้าตั้ง ถ้าตั้งโล่ก็ ถ้าเราตั้งโล่ก็ ป้อมปืนจะใช้ไม่ได้ครับต้องรออัปโหลดเสร็จ แล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย ข้างบนมีกล่องเก็บกล่องก่อน เก็บของ จะมีใครมาไหมเอาขับรถ ไปกดขึ้นรถเฉย มีอะไรบ้างเนี่ย เก็บไม่ได้ เก็บไปหนึ่ง เบอร์สี่ก็อยู่ข้างโน้น เบอร์สี่ แล้วเบอร์อื่นๆอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย มีคนยิงมา ยิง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 กับปืนยิง ยิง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 โอ้โห ครับ ครับเอาปืนทางร่วงไปเลยครับ ขี่แมงมุมอยู่ดีๆไม่ชอบ ตาย ไม่เอาแมงมุมมายิงนะครับ ลงแมงมุมมาอย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับขี่แมงมุมต่อ ขอบใจนะที่เอามาให้ ยิงตุ้ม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 ทีละสองนัดตุ้มตุ้ม กระโดด กระโดด แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไรแท่น เหมือนแท่นกดหรือเปล่ามันไม่มีที่กด มันคืออะไร ใส่ฟรีแล้วงง ขี่แมงมุมต่อ เบอร์สี่อยู่ทางโน้นไม่เข้าวงเหรอเพื่อน เข้าวงดีกว่าไหมตายไปสองเอามีคนมา ยิงยิงเล็งตุ้มตุ้มเล็งเล็งเล็ง แมงมุมยิงก่อน ร่วงเลยครับ มาตอนไหนมาไม่ซุ่มให้เสียงมาลอยยิงเหรอ ตายไปครับ มี เอ เค ด้วย ลืมพันยา เอาเลือดเต็มอยู่ ขึ้นแมงมุมต่อ เหลือยี่สิบเจ็ดคน มีใครมาอีกไหม มีใครมาอีกไหมเพื่อนก็ตายไปหมดละ เอามีคนอีกเอาเอามีคนอีก ตายไปสิครับเก็บของ ตายง่ายตายได้จัง มันตายง่ายตายได้จังเนี้ย เจ้ารถคันนี้ไป เปลี่ยนรถบ้างครับเปลี่ยนยานพาหนะบ้าง วงก็เริ่มมาแล้ว เหลืออีกสิบเก้าคน เหลืออีกสิบแปดคนครับตัดเราออกคนหนึ่ง เพื่อนก็เดี้ยงไปหมดแล้วไม่ให้ชุบชีวิตเลย แล้วไม่กดให้ชุบชีวิตเหรอเพื่อน รถถังก็น่าเล่นแต่มันขับยากเอา แมงมุม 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 ยิง จะไปไหนไปไหน ยิงครับจอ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 ใส่กันเลยมา โอ้โอ้โอ้ชนเหรอ ยิง ไม่เป็นไร ไปไหนแล้ว ลงมาเหรอลงมาเหรอลงมาเหรอ ล่วงไปดิครับ อ้าวไม่ล่วง นึกว่ามันล่วง มันใช้ skill slow โอ้ดึงไว้ดึงไว้หนืดๆเลย จะรอดไหมเนี่ย นั่นไงตายซะ ตัวเองใช้ skill แล้วก็ ยืนอยู่นิ่งๆก็ตายไปสิครับ ลงเก็บของ ลงเก็บของครับ แล้วเพื่อนก็ไม่กดให้ชุบเลยแต่ละคน เหลืออีกสิบห้า มีใครอีกมาไหมอีกครั้งนี้ อยากเล่นรถถังยังเลย เกมนี้ก็เปลี่ยนรถกันดีกว่าเล่นรถถังมั่ง รถถังมันขับยาก เข้าวงถอยถอยถอย ขี่เข้าวงครับ เหลืออีกสิบห้าคนต้องอยู่ทางโน้นแน่ๆมีรถอะไรเนี่ย ยิงทิ้งดีไหมเนี่ย ตุ้ม ตุ้ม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 ยิงให้พังเลย พังไปแล้ว กลับสภาพ กลับสภาพต้องโดดออก แล้วก็ขึ้นใหม่ เหลือสิบห้าคนเอามีคนมา ยืนอยู่ทางโน้นเหรอเพื่อว่า เล็งเป้า ยิง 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 ไม่ตายปะ โอ้ยอยู่ทางนี้ ยิงครับยิงครับ มันไม่ตายวะ
Oh man, I'm hit. It's not looking good.
อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังวะ ก็ยิงมาจากข้างบนเนาะทำไมมันไม่ตายวะนะ ตายสักทีเลยเฮ้ย ตายสักทีดิ เลือดก็จะหมด ตั้งโล่กำบัง พันยา ยิงมันไม่ยอมตาย โยนป้อมปืนไปช่วยยิง ไม่ร่วง มันไม่ร่วงมันใช้เกาะอะไรวะนะ ร่วงสักทีเลยเฮ้ย ใส่กระสุนแป๊บ อะไรวะยิงตายยากขนาดรถถังยิงยังไม่ร่วง เอาป้อมปืน แสงไฟนึกว่าไม่ขึ้น เหลือเจ็ดคน วงก็บีบมาเอ้า เสียงอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันจะไปเก็บ airdrop ก็ไม่ได้เก็บเลยไม่ไปดีกว่า เหลืออีกหกคน เราอยู่กลางวงนี่หว่า ตั้งป้อมปืนรอตรงนี้แล้วมั้ง อยู่กลางวงโน่นไง นี่ไง ยิงเลยครับ ตายยากจังวะ ตายยากจัง ล่วงไปหนึ่ง <laughs> ล่วงไปเลยครับเลือดจะหมด พันยาแป๊บ พันยาแป๊บพันยาแป๊บ พันยาแป๊บ พันยาแป๊บอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเพื่อน ใจเย็นใจเย็น พันยาก่อนเลือดจะหมด โยนป้อมปืนไปดีไหมเนี่ย โยนป้อมปืนไปช่วยยิง โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับเลือดจะหมด
Open fire. Under attack.
ยิงมันไม่โดน เลือดก็จะหมดเอา เลือดก็จะหมด พันยาแป๊บ ไอ้มาแอบยิงข้างหลังยาวหรือวิ่งไปไม่เห็นอีก ตอนนี้ลุมกันใหญ่แล้วครับตอนนี้ พันยาก่อน <laughs> รถถัง ร่วงเลยครับลอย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  ตาย อีกสาม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลงไปหนึ่ง ยิงยิงยิงตาย เหลืออีกหนึ่งตัวหนึ่ง ตายไหม พันยานี่ก็ตายไปสิครับ
Get me a latte.
กี่คิวครับสิบห้าคิวกระโดดดองดองดองชัยชนะ ก็รีวิวไปประมาณนี้ครับ ก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับผม
Don't worry.
เกมนี้เพื่อนตายหมดเหลืออีกคนเดียว แรงก็กลายเป็นขึ้นมาเป็นแพลตินัม วี นะครับผม เป็นไงกันมั่งครับผมกับ skill ตัวละครตัวนี้ครับ วอตแมน มีป้อมปืนมีโล่กำบังก็กระสุนไม่จำกัดนี่ก็ยังเติมอยู่ดีนะครับก็โอเคนะครับ skill นี้ ถ้าชอบก็ไปโหลด เล่นกันดูนะครับ Farlight แปดสี่คลิปนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ